ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณ ขอบคุณครับ มินี่ตายโบโจหยกมือกัน จอประกอบไม่นะวะ อ่ะไปลุกไปไปไปกินน้ำนอนไปไป พานมไปแก๊บเสียกันไม่รู้มันมันจำไรไม่จะได้จ่ายเอง เอาหมอก็กองตุบ ตายเนาะ เห็นมันแล้ว <laughs> ว่าเป็นแต่ว่าสู้นมเมียผมไม่ได้หรอก พวกนี้เต่าอีก มองผมเต่านี้เมียผม <laughs> จะพออ้วนนมมันเต่านี้นะ <laughs> แต่ว่าตามมันจะขาดเลยเอ้ยเอออีไล่เลยเลยนะว่าเมียผมคนไหน เราใจเลยแหม่เอ้ย โลและหนังนินท่ากูดูดูเลยจ้ะนุเมียมันท่ายหนูพวกมันหลงเพลงอะไรแกจะคิดคิดกินเลยอ่ะพอมีศิลปินอีกคนนะครับ ฝากให้พี่น้อง คือนักร้องคนนี้เป็นกูแข้ง เอกชัยจะเปิดวงวันที่ยี่สิบสอง แต่วันนี้ ปกติผมบอกกับเอกชัยจะมาแต่มาไม่ได้เขาเขาติดรับเชิญแต่อื่นเลยส่งตัวแทนมาให้ผม หนังนะครับหนังนะไม่ใช่เจ๊ตังเลยหนังนะครับ <laughs> หนังและใครหนังอุปเดินแก๊ปตอนนี้ไป เอาบ้านไหนกันสิ ยังไม่เต็มบ้านที่เดินไล่หลักเดียว เพื่อเพื่อในใจเต็มบ้านกันก็มังกู เป็นโกแข้งก็เอกชัยนะครับผมนำมาด้วยวันนี้เป็นนักร้อง ผิวขาว นะครับ ส่งผมไม่ต้องบอกเลยหน้าตาล่อ นะครับ เพราะฉะนั้น กำลังใจของฐานครับ ปรบมือกับศิลปินที่ผมรับเชิญมาวันนี้สักครั้งครับ ปรบมือดังๆเลยไม่ต้องกลัวปรบดังๆปรบเข้าไปเออให้เขาโบติดจากโบติดไปจากเราให้มันอืมได้เลยเด้งออกนี่ใครไม่เล่วันนี้ต้มน้ำหน้าเนาะ ฟังครับ โคแข้งของเอกชัยศรีวิชัย ชื่อว่า เอกโชติศรีวิโชติครับ ขึ้นเลยครับ ปรบมือครับพี่น้องครับ
ลมโลทั่วตลาที่มา น้องก็ว่า ใจ กับใจ สว่าง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวสิ เพลงอะไรมึงเปิดเพลงอะไรไงมึง ของเอกชัยเลยไอ้บ้าเอ้ยนี่นี่โทษโทษโทษนะครับโทษโทษโทษเพลงเอ่อออกหักจากปากใต้
อ๋อปากกาย
เอ่อของเอกชัยใช่ไหม
เอกนั่นกับ
นี่ชื่อเอก
เอกจอจับ
เอกชอตนะครับเอกชอตออกหักปากใต้เอก นูกับเอกมึงไม่หลบมึงชอดเลยว่ะไอ้นี่ชอด เออ ลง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 
ลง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 
เคยท่าปาก เคยท่า ไอ้ตัวไหนท่าไอ้มึง จำไม่ได้เลย ชอดแหละ
ลมโลทั่วจะลาที่มา ลงตะวา ก็ไอกับใจ ก็หน่อย ที่ลองแปรพายเตียงตายก็ลักตะโม
เดี๋ยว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  มึงเล่ไอ้เลย ไอ้นู่นนังชื่อมันโทกลงรถทัวร์ล่าที่มึงไอ้เลยก็เอกใช่ไหมอ่ะ
มันกับ
เออไอ้นู่นนังชื่อผมาหรอกนะ เออ เอาเอาเอกชัยเอ้เอาไหมก็ไม่เอาเอาข้องแบบแบบลองแบบผมา ก็ก็ก็ไปตัวไหนนะ ฮะ นี่นี่นี่ใช่ไหม เออเออ ลงรถทัวร์เมืองราชสีมาเลยลองเลย
ลง
เออนี่นี่ แม่มึงขึ้นไม่ทอกไอ้เปรต เอ ลงรถทัวร์เมืองราชสีมานี่เนี่ย เอา
ลงโลทั่วจะลาที่มา ลงตะวา ก็ไอกับใจตัวหนอ ที่ลองแปรพายเตียงตายกะลักตะโม เตียงจางก้อย ที่บ้านที่ลานกะนี
เอาละเอาละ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 ไม่ใจมึง เป็นพลอยเปรตดีเลย มึงเจออะไรนะ
เอกจอจับ
ใครท่าหน้าให้มึงอะนะ ใคร ใคร ชุดเลยอ่ะมึงมึงบานี่บาน บาไม่อ่ะ
บาที่
ฮะ
กดใจหรอก
อ๋อมันไม่บาที่มันคนไทยเจอเอกชอดบ้านอยู่ไหนนี่
อันนี้ท้องกับ
ฮะ
ลูกลูกบาลอาจใหญ่กับ
เอาอยู่โรงพยาบาลนะใช่ กูคิดว่าอยู่โรงพยาบาลบ้า ไม่ใช่ใช่ไหม
ไม่ใช่ครับ
เอกชอดบ้านอยู่ที่ข้างโรงพยาบาลหาดใหญ่ ท่านี่ซองสองอัน
อาจารย์หลัดหลัดไว้ที่นั่นนี่
อ๋อที่ทางรถไฟท่านี่ซองมีพ่อมีแม่ไหม
มีครับ
พ่อแม่ พ่อกี่คน
เก้าคนครับ
ซึ่งแม่มึงกี่คนอ่ะ
เจ็ดคนครับ
ช่วย เห็นแม่เอากันนกนะพ่อแม่มึง เห็นแม่กูก็เหลือมชอดกับมึงเลยนี่กูเลยเลย เดี๋ยวที่พอมึงยิงก็ใช่อ่ะ พอมึงงั้น
ใช่ครับ
เออแม่มึงอ่ะ
ยิง
แม่ยิง พอใช่แม่ยิง มีพี่น้องกี่คน
สอง
สองคนใช่กี่คน
สาม
จะ ไม่ไม่ไม่ เฮ้ยชีวิตกูใส่แต่เป็นปันนีเนาะมียิงกี่คนนะ
สาม
สามใช่กี่คน
สี่
ที่ เห็นว่าเดี๋ยวอ่ะมีสองคน
ปั๊บจับปั๊บไม่แล้ว
เอา ตามพวกมัดแล้ว นับหนึ่งถึงสิบได้ไหมนี่
ได้ครับ
ถ้านับหนึ่งถึงสิบได้ต่อเดียวเขาเอารางวัลมาให้มึงมึงนับนับอะไรที่นับนับนับอะไรที่
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
เอาให้มาให้รางวัลนี่ ไหนหนังเลยเฉยเลยนี่หน้าดานเออเลยนะอันนี้นี่ ให้รางวัลไปที่ เอ๊ะเดี๋ยวกันสิ ใครก็ได้อ้าวปรบมือคนจะจะมอบรางวัลให้ชอดที่ดิ ใครใครใครจะจะเป็นผู้เออปรบมือที่ปรบมือที่แค่นี้อืมเออลงเลยเลยที่เคยหน้าด้าน เออไม่อายกดไว้อย่าให้ มาเร็วยกขึ้นมาให้มันที่เดินมาที่
นี่จะไง
คนนั้นแหละสองคนสองคนนั้นเหรอจ่ายไหม มันไม่บายเหมือนมึงไม่มึงเลยที่
ฮะ
ไม่บายเหมือนมึงไม่มึงเลยที่
ไม่นี่จะจ่าย
คนนั้นทายเออกลัวแหละไม่บายเหมือนมึงนี่ นี่ เดือดร้อนกูเหลา
ไม่ไม่
ฮ่า ไม่มีใครให้เหรออ่าหนูมาแล้ว อ้าวปรบมือที่ครับเอออ่ามาแล้วมาแล้วเห็นไหมเออเออจอดเออเออนู่นมานู่นเราดูเออตอนเดียวพอทานเด็ดพอทานเอาไม้ดาวเออมึงเฮ้ย พอทานอยู่ไหนไม่รู้เออพอทานกดไว้อย่าให้มันเลย ในพอทานจังหวัดแล้วนู่นยืนมุกข้าวอยู่นู่น อ๋อไม่ใช่เออไงนี่นี่นี่คนนี้ใคร ใครคนนี้ใครมึงเลยที่ใคร จำได้ไหม
จำไม่ได้
มึงไปแดกข้าวที่บ้านก็แล้วจำไม่ได้ เอาลง เคยเคยเจออะไร นักร้องเจออะไร
นักร้องได้ปะ
นักร้องมาเจออะไร อะไรเจออะไรอิดอิดอะไร
อีก
อิดเถาอิด มึงชอดมันชอดมึงไม่น่าชอดไอ้เปรต ในในในหนึ่งบวกหนึ่งบวกหนึ่งเป็นอะไร
สอง
เอ๊ะมันมันเป็นนี่มันแกล้งบ้า หนึ่งบวกหนึ่ง
จับ
ได้ปะไม่ไม่เชื่อเอาหนึ่งหนึ่งบวกหนึ่งไหม
สอง
เออสองบวกสอง
สี่
เออถูกต้องสี่บวกสี่
หก
เฮ้ยมึงอย่า
บอก
เฮ้ยมึงอย่าบอกไง มึงอย่าบอก มึงไม่บาย สี่บวกสี่
เจ็ด
เจ็ด มึงบาโนดี ไอ้ข้าดุนบอกเรา ไอ้เล่มึงมาเป็นสักขีพยานกันนะว่าเรื่องนี้ที่เกิดขึ้นไม่ใช่มึง อ่ะ อ่าไปเล่แต่เคยมันเล่มาไอ้นี่ โลเล่ตากะเล่โหลกะแควดนี่ผมไม่ยังยังมีศิลปินอีกหลายๆท่านนะครับเดี๋ยวรอนะอู้ดังลังอาจารย์ลุงนี่ลุงรัศมีเขียนเพลงอดีตหลักบ้านนา แล้วกับเพลงชมพูยาวัน ให้เอกชัยร้อง
รถไปเร็ว
เอาเพลงนี้ชุดมันมึงอย่าสู้ มึงอย่าสู้นั่นแหละ แน่ โอ้ยลองเพลงกันน้อง คุยกับมันสิคุยไม่รู้เรื่องแหละ
มีมีพี่น้องกี่คน
สอง
เห็นไหมต้นกับเบอร์แรงไม่รู้เรื่อง เล้งตามไม่รู้เรื่อง มีพี่น้องกี่คน
สอง
อย่างสองคนเหมือนเดิม ผู้หญิงกี่คน
เก้าคน
ครับผม เดี๋ยวนะเดี๋ยวจูนจูนมึงหรือจูนกูดีวะ <laughs> มีพี่น้องกี่คน
สี่กี่คน
อ๋อมึงอย่าไปดูบ้านเขาแล่เปล่า ไหนเล่าอ่ะ มึงไปยุ่งเลยกับบ้านเขาวะ มึงอย่าไปตามเลยนี่คนข้างบ้านเนี่ยเปรตเออ มีพี่น้องกี่คน สีอยากสีเลย มึงอย่าตามมาเลยเอาพี่น้องมึงอย่าไปปนกับพี่น้องมันแน่ พี่น้องกี่คนเอาจริงๆ
ห้าคน
เออมากกว่ามึง มึงสิไอ้เนี่ยเออ <laughs> มีพี่น้องกี่คน
แปดคน
แปดแปดโผงเหรอ
มึงก็บอกดู
มึงอย่าไปตามเขาบอกเลย
อ๋อ
ผู้หญิงกี่คน
กะ จิบคน
อุดหูวะกว่ามึง ผู้หญิงสิบคนผู้ชายกี่คน
สองคน
สิบสองคน เรียนหนังสือหรือไม่นี้
เรียนเรียนครับ
หนึ่งบวกหนึ่ง
สอง
ไม่ไม่ไม่เดี๋ยวผมผมดูสองบวกสอง มึงอย่าบอกนะ
สี่
เห็นไหมสองบวกสองสี่เห็นไหม สามหลบสอง
สิบเอ็ด
สิบเอ็ดสิบเอ็ดโผล่ไงเป็นหลบก็มีแต่หลอดลม <laughs> มาบวกขึ้นมาเรื่อยๆนี่นักร้องด้วยเหรอ ผมก็มีนักร้องผมกันมีดาว มีใครใครใครประกาศประกาศนักร้องให้ผมดิ
ไอ้ไอ้ไอ้นี่นักร้องพี่ดาวใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
ไอ้นี่นักร้องสังกัดของพี่ดาว
อ่ะ
เดี๋ยวผมได้เชิญนักร้องสังกัดของเลเลมา แต่จะไม่ใช่นักร้องแบบธรรมดา
ดา
ไม่ใช่นักร้องธรรมดา
ปันปือ
วันนี้วันอะไร
ฮะวันนี้วันพระ
เว เวียนเทียนใช่ไหม
ฮะ
มีชาวต่างประเทศมาร่วมเวียนเทียนกับ
เห็นไหม
กับวัดนี้ด้วยมาร่วมทำบุญ
วัดคนลั่งพอตานแปลงดังไปถึงไหนเลี้ยนตอนนี้เลี้ยนหลุดนึงหาอยากจะงูเร็ว
ไปไหนหมด
ฮะ นี่เหรอ เออไอ้
อ๋อหลวงพ่อแปล
ของตนไม่ใจแปลงของตนมอไฟ
<laughs> ท่านผู้มีเกียรติครับวันนี้นะครับเป็นวันที่เวียนเทียนวันทำบุญ
อ่ะฮะ
ก็ได้มีชาวต่างประเทศมาร่วมทำบุญ กับวัดควนลังด้วย
เขาเขาเขาเวียนเทียนเนี่ยเขาเวียนกี่รอบนะ เวียนเทียนเนี่ยกูเวียนกี่รอบ
มึงคนไทยป่ะ
คนไทย
ก็เวียนสามรอบ
เออกูเวียนห้า
ทำไม
อีกสองรอบกูเวียนห้าเกือกกู
พุ้ย แล้วมึงตั้งไว้ไหน
ไม่รู้ใครเอาเนี่ย
<laughs> ก็เวียนสามรอบ
เขาเวียนสามแล้วเวียนสามรอบกูเวียนสามเส้นแล้ว
แล้วยังไงต่อ
อีกสองรอบกูเวียนห้าเกือกอะ
แล้วเจอไหม
ไม่
อืมแล้วมึงวางไว้ไหน
พบแล้ว
อ่าขอ
พบแล้วคนละเกือกกูอะ
เดี๋ยวเดี๋ยวที่มึงเจอนี่ของมึง
เอ๊ะ
ได้กลับมาแล้ว
เอ๊ะ
แล้วเจอแล้วใครรัก
เนี่ยกูว่าของใครมาจุงโป ไม่บอกไอ้เปรตนี่ก็ไม่บอก ไม่เอาคืนหรือไม่
หลักเกลือ
ไม่เอาคืนหรือไม่
บอกเปิดว่าหน้าวงหลักเกลือ
ดาวสีแดงลักเกือก
เอ๊ะ
เอาคืนหรือยัง
เอา
เอาแล้วเหรอ
เออ
ดมก่อน กินของมึงกินของกู
เป็นยังไงบ้าง
อีของใครวะแม่มึงมาแลกของใคร
กลิ่น อ่า
ดุมแรกที่ของใคร
<laughs> บ้า
เนี่ย
รองเท้า เฮ้ยเฮ้ยพอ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 
ของใคร
ของนี่
เออ เอา
ไอ้
ไฮ
ไอ้เปรตนี่จำกินได้ เดี๋ยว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 
เออฮะ
เฮ้ย
ฮัลโหล ใครนะ
เฮ้ย
ครับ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  อ๋อ หาไม่พบ
เฮ้ยวะ
เอา ไอ้เล่ก็ไอ้เล่กับมึง
บอกบอกว่ากูไม่ว่างอ่ะพี่ดาว
เขาใจแรกกับมึง
เออเอา
โอ้โหโทรศัพท์มึงหลุดไหนว่ามีคีย์ติดกัน ฮามิน
ฮัลโหล วิ่งพอมึง
ฮัลโหล อะไรสิ
พิษทางพิษทางอยู่
โอ้โห
เออ
ฮัลโหล ฮะ อ๋อมีความรู้สึกกัน อะไรนะ ฮะ
เฮ้ยอะไร
ไม่อยากเป็นเกือก
เอาแล้วอยากเป็นอะไร
เป็นเกือกแล้วเขาเหยียบกันไปเหยียบกันมาแท้ไปเหยียบขี้
อ๋อ
อยากเป็นเลยนะ โอ้อยากเป็นมวก แหมเว้ยแล้วก็ไม่บอกอยากเป็นมวกอายมันอยากเป็นมวก แหมเว้ยหลับก็ไปนะ
ไอ้ยาไอ้เล ตายแล้วตายแล้วมึง ทุเรศจริงๆเลย
ใส่เหล่ากับมันอยากเป็นมวก
มึงเล่นอะไรของมึงเนี่ย
เล่นไรล่ะเหรอมันอยากเป็นมวกมึงแล่แต่ยืนมันผู้พันตักกี้ไอ้ เค เอฟ ซี เลย
อะไรอยากเป็นหมวก
เออ
รองเท้าอยากเป็นหมวก
อืม
แล้วมึงเล่นมึงไม่รู้จักที่ต่ำที่สูงบ้าง
เราตีตามที่สูงปืนเราล่ะพี่ใจ
แล้วมึงเล่นยังไงนี่ใครนี่ใคร
ใครอ่ะ
นี่หัวหน้ามึงนะเนี่ยดาวสีแดง
ไม่ใช่หัวโผกู กูพิษไรล่ะล่ะ
รู้ไม่ใช่หัวพ่อแต่เขาคือหัวหน้าแล้วเขาเป็นคนเก่าคนแก่เขาเป็นตลกรุ่นใหญ่เขาเล่นตลกมากี่ปีแล้วมึงรู้จักหรือเปล่า เออ
แล้วกูพิษไรล่ะพี่ใจ
แล้วคนรุ่นเขาอะตายหมดแล้ว
อันเนี้ยคงกระพันเนี่ยเปรเทอร์ไม่ตายง่ายคน
แล้วมึงมาเล่นไอ้ยาแล้วนี่นี่ ขอขอขออภัยอะขออภัยท่านผู้ชมนะครับเอารองเท้ามาเล่นกันแล้วบนหัวมาเล่นได้ยังไงกูถามจริงมึงมาเล่นได้ยังไง นี่รองเท้านี่มันเป็นของจำ
ของตำโปกูใส่ขึ้นเครื่องบินอยู่วันหน
รู้ใส่ขึ้นเครื่องบินแต่ไม่รู้ว่าเหยียบขี้เหยียบหมาเหยียบอะไรมาแล้วมึงเอามาตั้งบนหัวแบบเนี้ย เอามาตั้งบนหัวแบบนี้มันน่าเกลียดหรือเปล่า แล้วเขาเป็นหัวหน้าแล้วรองเท้าใส่ไปรู้ไปไหนมาไหนเหยียบขี้เหยียบขี้หมาขี้แมวมาอ้าวแล้วเอามาตั้งบนหัว มันน่าเกลียดไหมอ่ะ แล้วเขาเนี่ยคนอายุเกือบร้อยแล้ว
โอ้โห
แล้วมึงดูเนี่ยแล้วคนท้องคนไส้อยู่ด้วย
ทองพองมันอ้วน
เฮ้ยมึงอันนักว่ามัน
หนักยังไงกูพูด
มันตังหนเดียว มึงตังกี่หนสองสามหนแล้ว
เอา
นี่หัวไม่ใช่เตตังเกลือก
อธิบายให้มันฟัง
อธิบายก็เอาลงเลยมึงนี่เอาขึ้นเอาเอาขึ้นเอาลงเอาขึ้นเอาลงกี่หนแล้วไม่ให้เกียรติแกมั้งเออ
กูยกตัวอย่างให้เลมันดู
แล้วไม่ต้องเห็นมันเห็นอยู่ที่เบอร์มัน
ก็ของมัน
เห็นไหมเลยเห็นไหมเห็นไหม
เอาละเห็นแต่เกลือใครอ่ะเกลือใคร
ก็เขา
เอาเอามึงเกี้ยกับเขาเลยไม่เกี่ยวเลยกูไอ้เป็ด
เกลือคนนาเหรอ เดี๋ยวผมเอาลงไงนะ เดี๋ยวผมเอาลงไง
อธิบายให้ฟังก็ไม่เข้าใจของมันน่า
เออ
มันน่าเกลียด
เอาเอาวนาใส่ด้วยอืมใส่ด้วย
ยัดแหมม
เดี๋ยว
นี่มึงเกือก มึงไปแล่เป็นข้องต่ำ มึงแล่เป็นไปตั้งอยู่บนเตสูงเกือกเราอย่าแล่เป็นเกือก
อ้าวแล้วจะดูเป็นอะไรครับ
เราต้องแล่เป็นลูกอมงอน จะได้อมได้ไร
กูว่าอมไม่ไหวมั้ง เป็นไหม
อมได้ไหม ไม่ได้เราถ้าว่างั้นเราจะไปแล่เป็นเกือกอย่าแล่เป็นโลกอมงอน แล่เป็นผ้าเช็ดหน้า
ท่านผู้ชมครับวันนี้นะครับผมได้พาแขกชาวต่างประเทศมาร่วมทำบุญกับวัด ควนลัง
เออมันจะแค่นี้นะ
ครับชาวต่างประเทศคนนี้เขาเขาเขาไม่ใช่คนพุทธแต่ว่าเขาอยากจะทำบุญ อยากจะทำบุญมาร่วมบุญกันด้วยเขา
พอทุก ทุกทุกทุกศาสนาสอนให้คนทำดี
ทำ ใช่ฮะ เขาเป็น แขกต่างประเทศแล้วก็เป็นเป็นศิลปินด้วย จะมาร้องเพลงให้
ดีใจจังเลย
จะมาร้องเพลงให้ให้ท่านผู้ชมคนไทยได้ฟังกัน
ครับครับ
ขอเสียงตบมือให้กับแขกชาวต่างประเทศของผมด้วยครับ เดี๋ยวจะร้องเพลงให้ฟัง จะเป็นประเทศอะไรนั้นนะครับเดี๋ยวดูกัน
แม่เหมือนขนาดชาตินี่เลยเว้ย
Assalamualaikum. Nak nyanyi lagu tak pandai,
ไอ้ยาละกา
menggama ku renyo besok.
ไอ้ยาไอ้ยา
Diriku baru belajar, ada kenanya tak kena. Nyanyi bukannya mudah,
ไอ้ยาไอ้ยา
kalau tak usaha tunggu
ลอย
eh payah.
เนี่ย
Diri akunya kurang besok.
Lama mo kita ko besok.
โอ้
Mu comel ku comel,
มึงดอแมนก็กูดอแมน
ti amo kesok kesok.
อันนี้เอมอเกสอเอสอ
Kalau hati sama kena,
อันนอกกันนี่กันนอกกันนี่
kena ke jangan.
ไรวะ
Hati bukannya mudah.
โอ้ แล้วก็เบอร์มันบอกมึงดอแมนกูก็ดอแมน
I don't
เฮ้ยอ๋อมึงดอกแม่งดอกแม่งเหรอ
ก็ไม่รู้ มันบอกดอมันดอแมน
You, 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 you. Malaysia no domain. I know domain Malaysia tak ada, tak ada.
อ๋อมาเล่ไม่ดอกัน
โอ้มึงตาดอกตาดอกไม่กว่าไม่มีไม่มี
ไม่มี
เฮ้ยเจอ
Tu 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 tu. Eh, tak ada.
นี่มันอะไรนี่เข้าใจมั้ยนี่นี่กูไม่เคยเข้าใจกูอยากให้แปลกูฟังกันบางคนไม่เข้าใจ เนี่ยไอ้ดอกแม่นแต่มึงไปแปลแปลแปลเขาลองเพลงภาษานู้นค่อยแปลภาษาไทย ฮะ
เน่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 
มึงมึงนี่
อันนี้ my friend my friend my friend
ฮะ
Kawan kawan
อ๋อนี่กาแฟ
Kawan pak meng kawan.
ฮะอะไรวะ
Kawan
กาวันกาวันกาวัน
เพื่อนเพื่อน
อ๋อเพื่อน ถ้ากู
นี่เนนี่เน่ Kawan kawan
อ๋อกลางวันกลางวัน
อ่า kawan
กลางวัน
อ่ากา
กลางวันกลางวัน
Kawan kawan อ่า
อ๋อมากลางวันแล้ว
อ่า
ไอ้ได้มึงหรอกกลางมันหวายเพื่อนได้ไงกูไม่เข้าใจเลย
อะไรฟังฟังไม่รู้เรื่องเลยเหรอ
เราเรื่องแปลกูสิ
เอาแบบนี้เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะคุยกับมันแล้วแปลแปลให้ อาตี
Hati mem hati.
แค่ของเรียกไอ้ตีอ่ะ
Abang hati.
ไม่แค่เรียก
Abang.
แค่เรียกไอ้ตี
Hati lah abang.
อ๋อเรียกผิดเรียกผิด
Hati pak mung dia lah.
เฮ้
Eh,
เฮ้
ye.
เฮ้เป็นสัตว์ชนิดหนึ่ง
เฮียเฮียเนี่ยบัง
Abang abang.
อาบัง
Yes sir.
ศาลาประชาคม
Sama salah padaku alai no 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 pasal.
ซาลาพระเจ้าคุ้มจัดงานเหนื่อยโผงไอ้ไป
Tok. Eh.
อ๋อแล้วเขาพูดว่าอะไร
Tok assalam.
สลัมอะไรกุ้ม
อ๋อสลามอะลัยกุม
Eh, assalamualaikum.
เออ
อาบัง
Adik.
สลามอะลัยกุม
<laughs> Waalaikumsalam. <laughs>
<laughs> อาบังอาอาบังอานาฮีนาฮี
Ndak. อะไรนะฮินะฮิ ini แขกงง
ก้าวไปไง
นาฮีนาฮีไม่หยาบ
ปันเพื่อ
อะไรอะไร
ถ้าภาษาอินเดียเนี่ยนาฮีนาฮีแปลว่าหน้าตาหล่อดี
อ๋อหน้ายีหน้าตาหล่อดี
อ๋อ นะฮิ
โอ้ดาวก็หน้ายีนี่ ไม่อยากโม้เหรอ
หน้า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 ตามันนี่
อ๋อภาษาภาษาอินเดีย
เออ
หน้าตาหล่อดี
อ๋อ
หน้าตาฮีเหรอ ไอ้เปรต
นาฮีนาฮี
อาบังนาฮีนาฮีแปลว่าอาบังหน้าตาหล่อดี
อ๋อภาษาอินเดีย
อ่า
อ๋ออย่างนั้นคุณสลามอะลัยกุมคุณนาฮิลิง
นะอีก อ้าวชิบหายละ
นาฮิลิงก็ไม่หยาบ
แปลแปลว่าอะไร
แปลว่าคุณรอจริงๆ
ฮีลิงนี่รอจริงๆโอ้
เออภาษาอินเดีย
ว้าวสลามสลามอาปังนี่นายีควาย
หนักละหนักกว่านาฮิลิง
ไม่ยากบ้างไม่ยาก
อะไร
หน้าฮีควายหน้าหล่อเหมือนกับพี่เบิร์ดธงชัยแม็กอินไต
พี่เบิร์ดจงใจไม่อิงใจเออ
อมพระมาพูดก็ไม่เชื่อหน้าเนื้อใจเสือ
มาพูดก่อน
ช่วยเราตีกูตีกู
เย็บ เย็บไม่
อะไรเรา
อมพระแม่นะกูแขก
เออ เออมันแขกมันอมปากไม่ได้
ให้กูมาทำบุญให้กูอมพระล่ะ
แล้วมึงมึงอมอะไรอะบ้าง
อมแปะมาผู้ก็ไม่เชื่อ อย่างนี้ต้องอมมัสยิด โอ้ไม่เสียงวันนี้
ฮัลโหลบัง
เยอะเสือ
What is your name?
อ๋อเนมไม่กินบางเป็นแขก
But
ไม่ชอบกินเนม
no no name.
อ๋อไม่เนม
My name.
อ๋อไม่เนมบางคลิป
บังคลิป
Yes sir
นามสกุล
เปื้อนหลุด
เปลือก เปลือก
เฮ้ยมันลุดไปไหนวะ
ไม่รู้กูหาไม่เจอเนี่ย
แล้วมันหายตอนไหนอะ
ตอนที่กูเข้าสุนัตนั่นแหละ
<laughs> ตอนเข้าสุนัข <laughs> แล้วหาเจอยัง
ยังไม่เจอทำไมไม่เจอเลย
เข้าสุนัขแล้วหายเลย
หายเลย
อ่า where you come from?
เอาไอโฟนตาเดีย
อ๋อ you come from Australia.
มาเลเซียออสเตรเลียที่ไหนล่ะแค่
มาเลเซีย Hey you อ่าร้องเพลงไทยได้ไหม
โอ้ร้องเพลงไทยถนัดอยู่แล้ว
ร้องเดี๋ยวร้องเพลงสุดท้ายเลยเดี๋ยวนักร้องรออีกเยอะ
โอ้ร้องเพลงอะไร
ผมอยากจะร้องเพลงเดี๋ยวเดี๋ยวท่านผู้ชมที่อยู่อยู่อยู่ข้างหน้าเนี่ยบางบางคนเขายังไม่รู้ฟังภาษามาเลเซีย
อ่าฮะ อย่าอย่าให้แบบสูงๆกูไม่ไม่เสียงวันนี้
อ่า เดี๋ยวผมจะร้องเพลงภาษาไทยนะครับท่านผู้ชม
ครับ
เดี๋ยวให้อาบังแปลเป็นภาษามาเลเซีย
โอ้ยแปล
แปลได้ไหม
ถนัดอยู่แล้วเพลง
แปลได้ใช่ไหม วงวงนั้นร้องได้ไหมวงหินเหล็กไฟรู้จักไหมหินเหล็กไฟ
วงฮีเลไฟ
อ่า
วงฮีเลไฟวงร็อก
หิน
ฮะ
หิน
ก็ฮีเลไฟทุกตองเลย
หินเหล็กไฟ
หินเหล็กไฟ
แล้วหินมันหายไปไหน
กู ไม่ก็ชัดไง
หินเหล็กไฟเพลงนางแมวร้องได้ไหม
นางแม่ร็อกร็อก
ล็อกร้องเป็นภาษามาเลเซีย
โอ้ยมาเลเซียดังดังมาก
โอเคผมร้องภาษาไทย
เอ๊ะ
ฮะ
เพลงไอ้อะไรวะอะไรเมื่อกี้
นางแมว
นางแมวหงฮีเลไฟไหม
หินเหล็กไฟ
สามจังหวัดมาเลเซียดังเลย
อ๋อเพลงดัง
ระเบิด
แล้ว เฮ้ยไม่ต้องเอา
ไม่เพลงนี่แหละแหละ
เพลงดังเอ้าผมร้องไทยบางแปลมามาเล
อ่ะ อ่ะ ได้
ไอ้เธอมันคือนางแมวยศวาส
ตายเอาเพลงร็อกร็อกสูงสูงจัง
อ่ะอ่ะ
ตายแล้วกู เอาลงไงอ่ะ
ลองได้เปรตลอง
เอาโอ้โห
คนทอนกัน
เมื่อกี้เสียงป๊อก
มึงอยู่ข้างใคร
ฮะ
เอาข้างนู้น
อยู่ก็บ้างกูเลย
มึงอยู่ข้างใคร
เฮ้เฮ้เฮ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เอาข้างนี้
เดี๋ยวแม่กูบอกว่า ทีหลังเวลามาถึงเวทีเวทีตลกเวทีคอนเสิร์ตนั้น อย่าใช้ฟันยาง
ฟันยางพอมึงอะ
ทำไมอ่ะ
ฟันกูทูน
อ๋อคุณว่าฟันยางตกใจเมื่อกี้ ฟันยางเอาใส่มั่วอย่างเดียว
เออ
โอ้โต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 
ไอ้เธอ เนี่ย
อ้าวอยู่ของกูของกูของกู
จริงๆแล้วจริงๆแล้วเนี่ยมันมันจะพูดว่ามึงอ่ะคาบกระดูกหมู
เดี๋ยว
แต่มันไม่กล้าพูด
ดกหมูแม่มึงเออ
อ่ะอะไร
กูอยู่ค้างแค่กูขาบดกหมูเหรอ เออ
ตกลงมึงฟันทูล
เออ
แล้วทูลไปไหน
เออ
เอานางแมว
ทูนะแต่อย่านั่งแม่วะ
ไอ้เธอมันคือนางแมวยศวาส
ไอ้เต้ยเดียวยังยสวัสด
<laughs> ได้เว้ยได้เว้ยได้เว้ย
ได้เพ่
ผมร้องวักไหนแปลได้ทุกวัก
ได้ทุกวัดเลย
แปลเป็นมาเลยได้ทุกตอน
โอ้สบาย
ไอ้เธอมันคือนางแมวยศวาส
ไอ้เต้ยเดียวยังยสวัสด
ไอ้เธอมันคือปีศาจหุ่นเซ็กซี่
ไอ้เต้ยเดียวยังย tinggi
เธอกินผู้ชายเป็นอาหาร
Suka dia makan
แล้วอันตรธานไปในยามราตรี
Lepas jalan ngaji cari.
ข้าคือยมมาทูตมารับตัวเธอ
Lepas gusti jaga ame tu bamu.
ไปไป
Gigi. อะไรมองอะไรกูก็มึงอะไปไปเลย
ไปไป
กี้กี้
ไปไป
กี้กี้
ไปก่อนละครับเดี๋ยวพบกับศิลปินคนต่อไป เวลามีกันน้อย
อ้าว ตกใจหมด
นะครับเวลามีกันน้อยดูกันแค่นี้ก่อน พบกับศิลปินคนต่อไปกันเลยครับผม
อาจารย์รุ่ง รัศมี
อ้าวเรียนเชิญเลยครับอาจารย์ลุงรัศมี
อ้าวเชิญครับ ไป